สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี ค่ะ เช้าวันหยุดแบบนี้วันวิสาขบูชาค่ะ เราพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะ ตอนนี้กองทัพอัลติสล้วนๆเลยค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตอนนี้ค่ะ เปิดตัวไปเลยค่ะ พิเศษค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดมองหารถนะคะ ขนาดกลางแบบนี้ค่ะ ราคา สี่แสน ต้นๆนะคะ เลขไมล์หลักแสนเท่านั้นเองค่ะ แสนต้นๆนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนค่ะ มีให้เลือกมากมายมากกว่า ห้าสิบ คันเลยค่ะ รถของเราค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอัคนีแคปิตอลค่ะ มั่นใจเรื่องเลขไมล์แท้นะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยค่ะ มีประวัติการเข้าศูนย์นะคะ ว่ามีเปลี่ยนแบตไหมเปลี่ยนยางไหมนะคะ มาด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ กองทัพ TOYOTA COROLLA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด สีบรอนซ์เงินค่ะ เลขไมล์แสนต้นๆ ราคาค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีไฟแนนซ์รองรับสามารถซื้อสดได้นะคะ เข้ามาฟังเงื่อนไขมาดูเงื่อนไขกับเราก่อนนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเอ็มนะคะ กดสั่นกระดิ่ง เผื่อมีคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆเข้ามา เอ็มได้นำเสนอ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ เอ็ม อาร์ ดี ดี ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ